สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามาแกะกล่องที่พ่นยากันครับท่านผู้ชม แต่เราไม่ได้มาพ่นยาหรอกครับ เรามาเอามาพ่นน้ำครับ เรามาลดน้ำต้น ยางพาราฤดูแล้งครับ มาดูครับ เราซื้อมาตั้งนานแล้วครับ เมื่อวันที่24 กันยา65ครับ ซื้อจาก Lazada ครับ ราคาก็7รวมค่าส่งแล้วครับ723 บาทครับ ถือว่าถูกครับ สมัยก่อนเรา พออย่างนี้ไม่มีนะครับ สมัยเมื่อ5 ปีก่อนนะไม่มีครับ ตอนนี้ยังมีสินค้ามาให้เราได้เลือกใช้อยู่ครับ สมัยก่อนนะครับ ขนาดเป็นธรรมดาไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ ราคาสมัยก่อนผมซื้อก็ประมาณนู่นแหละครับ ราคาเกือบ 1,500ครับ แต่สมัยก่อนไม่มีแบบนี้ครับ นี่เป็นรุ่นใหม่ครับ เรามาแกะกันครับว่า นี่เรามาหน้างานเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูครับข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ผมเจาะรูชาร์จแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ <laughs> เจาะรูครับเพื่อจะมาแกะให้คุณผู้ชมได้รับชมที่สวนนี่แหละครับ มีอะไรครับข้างใน โอ้ น่าจะอยู่ในนี้นะครับ <laughs> นี่ อยู่ข้างในครับอะไรทุกอย่าง ออกมาดู โอ้คุณผู้ชม ผมว่าเรา จะใช้การได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า พวกสมพวกสายเนี่ยโอ้พวกสายบอบบางมากครับ วันนี้เราจะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ตัวอะแดปเตอร์ ถอดประกอบกันครับ ดู ไหวอยู่ครับไหวอยู่ ถ้ากองแก๊งกองแก๊งใช้ไม่ได้นะครับ เราจะใช้หัวที่พ่นน้ำครับแบบไหนดีครับ ใส่อันนี้ไงเดี๋ยวนะ มีเจ้าตัวนี้เนาะ ใส่ยังไงครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็ ปืดปืด ปืดปืด ปืดปืดปืด นี่คืออะไร นี่จะถอด ยังทำไม่เป็นครับยังดูก่อน <laughs> อันนี้มันน่าจะ ไอ้สีแดงๆน่าจะถอดออกนะ เดี๋ยวดูก่อนครับ อ๋อ ปืดปืด ปืดปืดปืด เจ้าสีแดงล็อกอะไรคุณผู้ชม อ๋อถอดใส่ไว้เอา น่าจะเป็นแบบ อะไรสักอย่างอ๋อนี่เขาเรียกล็อก เขาเรียกล็อกคันเร่ง ถ้าเอาออกแบบนี้ก็ไม่ได้ล็อก นี่ใช้มือบีบเอาโอเค ผ่าน แล้วก็ประกอบเข้า อันนี้น่าจะ เข้าแบบนี้นะ ดูเดี๋ยวมันจะรู้คุณผู้ชม ลองดูก่อนครับ ดูลักษณะมันบอบบางนะ ใช้ไม่ทนกลัวจะแตกนะพวกนี้นะ <laughs> แต่คงจะมีเปลี่ยนอยู่นะผมว่า โอ้สายแข็งมากครับผมดูครับ ตรงสายไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับมันต้องสายอ่อนๆนะครับถึงจะทนนะ ถ้าสายแข็งผมว่าไม่ค่อยทนนะผมว่านะ ใส่ไปอย่างนี้ กรอบเข้าไป อันนี้มันเอาไปท่ออลูมิเนียมแน่นอนเลย แต่เราไม่ได้มาพ่นยาครับเรามาพ่นน้ำ ดูคุณผู้ชมนี่เราจะประกอบยังไงครับใส่แทบจะไม่ได้เลยครับตัวเกลียวครับ นี่ขยายได้หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม ขยายได้ครับนี่ครับ ขยายได้อ้าว หมุนเข้าไป เข้าไปแต่เราไม่ได้พ่นพวกสารเคมีเราพ่นน้ำ เรามาพ่นน้ำอย่างเดียวครับ พ่นน้ำก็เอาเข้าหน่อยเอา พ่นน้ำอย่างนี้ก็ได้ครับสั้นๆอย่างนี้ก็ได้ พ่นน้ำแบบนี้สั้นๆแบบนี้ได้ ถ้าพ่นน้ำ เราน่าจะเป็นหัวนี้ครับ แต่ถ้าเรา พ่นยาต้องเป็นหัวแบบนี้ครับพ่นยา เราเป็นพ่นน้ำ อ้าวตกไปแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บเอาครับ เอาใส่ไปก่อน ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  พ่นน้ำแบบนี้เดี๋ยวปรับก่อนครับ ปรับจูนปรับอะไรก่อนครับผม นานๆจะได้ประกอบทีครับไม่ได้ประกอบบ่อยเลยทำไม่ค่อยเป็นครับ ใช้ได้ใช้ได้ นี่มันเป็นแบตเตอรี่ด้านนี้ครับนี่ครับ แต่ยังไม่มีน้ำครับ ด้านนี้ไม่รู้อะไรครับด้านในมันหลุดมาครับ คุณผู้ชม มันจะไปข้างในเนี่ยครับ ลองสวงดูก่อนครับ โอ้ยมองอะไรไม่เห็น มีเกลียวหรือเปล่าเนี่ยครับ สูงเข้าไปเฉยๆไม่มีเกลียวครับดันเข้าไปอย่างนี้ ที่กองครับที่กองเขาเรียกกองฝุ่นกองอ่องฝุ่นเศษฝุ่นเศษอะไรนะ เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ นี่อะไรเอ่ย เขาเรียกว่า คราวนี้มันใส่อุปกรณ์ครับนี่ครับ ใส่อุปกรณ์อย่างนี้นี่ครับ เข้าไปอะไรครับใส่อะไร ส่วนอะแดปเตอร์ใส่ได้ไหม แอปคงมัน อะแดปเตอร์คงใส่ไม่ได้ <laughs> แหมคอพับเลย อะแดปเตอร์ใส่ไม่ได้ เก็บไว้ครับอะแดปเตอร์ เราก็มาประกอบสายกันครับ ใส่เข้าไปครับ อย่างนี้ทำมาดีครับนวดหลังดีครับนี่รุ่นนี้รุ่นทำมาดี ถือว่าใช้ได้ครับรุ่นนี้ ประกอบยังไงเอ่ย ใส่อย่างนี้คุณผู้ชมใส่อย่างนี้ มันล็อกดีครับรุ่นนี้มันล็อกดี พอท่าครับไม่หลุดเลย รุ่นก่อนหลุดนะครับคุณผู้ชมผมซื้อมารุ่นก่อนหลุด รุ่นนี้ไม่หลุด ล็อกฝาด้วยครับเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ใช้ได้ใช้ได้ เจ้าสายพวกนี้นะครับเราไปถึงที่บ้านเราค่อยไปเย็บครับเย็บให้ติดนี่เลยครับเพราะว่าดีไม่ดีเขาจะหลุดนะครับ หลุดแล้วท่านี้ทำให้เรา เผลอถังตกนะครับ แต่วันนี้ก็ใช้นี่ไปก่อนครับคุณผู้ชม เราทดลอง เราจะมา ใส่น้ำกันครับคุณผู้ชม เราแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนครับ วันนี้ก็ เกือบ2 โมงเย็นแล้วครับ โอ้ย นี่ครับเราใส่ในหลังรถนี่แหละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องเข้าร่มๆครับอากาศร้อนครับ โอ้คุณผู้ชม นี่หลุดลอยมาแล้วครับ ผม แม่ น่าจะใส่มาให้แล้วถ้าหลุดแย่เลยนะ ไปอะไรครับใช้ได้ครับใช้ได้ ลองเรา ความจุของก็ประมาณสัก20 ลิตรครับ อย่าไปออกครับ <laughs> ดูกันครับ เดี๋ยวเรารอเช็คกันครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> ไม่ออกเลยครับ กดไม่ออกแล้วครับ น่าจะเป็นที่เจ้าตัวนี้แล้วครับ พอดีสายตันครับลองดูครับ ใช้ได้ครับ โอ้เกลียวหมุนยากท่านผู้ชม โอ้มันเป็นฝอยคุณผู้ชม มันฉีดออกไม่นั่นนะครับ มันฝอย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องฉีดลงเลยครับ หักหัวดูกันครับ ผมก็คิดว่าไอ้มันนั่นมันเป็นฝอยคุณผู้ชม ไม่ดีแบบนี้ไม่ดี อย่างนี้ดีกว่าครับนี่ครับ แบบนี้ครับนี่ครับ มันเป็น เขาเรียกแรงมันทั้งแบบ กระแทกไปครับอย่างนี้ดีกว่าครับ แบบนี้เข้าไปพ่นน้ำแบบนี้ครับนี่ครับ ออกแบบนี้ครับผู้ชม แบบนี้สวยก็ถ่ายดู เอาใช้ได้ครับ เดี๋ยวผม ยกกล้องไปได้ไหมนะครับเนี่ย แสงแดดร้อนแรงครับ เดี๋ยวน้ำร้อนก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวไปลวกต้นยางพาราครับ เอาไปเลยครับ นี่ครับ ต้องยกข้ามนี่ครับ กล้อง มาสาธิตตรงนี้ครับใกล้ๆเลยครับนี่ ยางแบบนี้ครับเปิดแล้วยังนี่ แบบพ่นแบบนี้เลยครับผู้ชม แบบนี้โอเคแล้วครับนี่ครับ นิดเดียวพอแล้วครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเอาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ครับ นี่ก็ ต้นนี้ก็ แบบนี้เลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับคุณผู้ชม โอ้ นี่ครับ แห้งแล้งมากครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผมว่ากินขนาดนี้ก็คงพอแล้วครับ แต่เราจะให้ดีเราต้องมาวัดนะครับ เราหาอะไรมาวัดดีเอ่ย เอาขวดน้ำมาวัดดูนะครับ ว่ากินเท่าไหร่เนาะจริงๆผมอยากให้ได้ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำเปล่านะครับ เรามาลองขวดนี้ดูครับ ขวดนี้ก็เท่าไหร่เนี่ยครับ ประมาณ โอ้ตาไม่เห็นแล้วเนี่ย450 ซีซี ลองดูครับ 450 ซีซีนี่ เขาใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ก็ได้ประมาณสัก 11 12 13 14 15 15นับได้15ครับกินแค่นี้ครับคุณผู้ชม ถือว่าโอเคครับ15นะครับ กินแค่นี้ถือว่าเก่งแล้วครับ พอแล้วครับต้นไหนก็ กินประมาณ15วินะครับ ก็เต็มนี้พอดีครับ450 ซีซีใช้ได้ครับ นี่ครับงานที่ผมจะทำครับนู่นครับ เนื้อที่ประมาณ10ไร่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับ ผมคงจะ ทำบ้างพักบ้างละครับเอาละครับคลิปนี้ก็มาสาธิตให้คุณผู้ชมได้รับชมว่าการรดน้ำ ต้นยางพาราฤดูแล้งควรจะรดนะครับ ก็เข้าประมาณไม่ต้องรดทุกวันครับประมาณสัก3 วันเราจะเข้า1 ครั้งครับประมาณนี้แหละครับ อย่างช้าก็ประมาณสัก ทุกวันศุกร์ก็ได้ครับผมว่านะครับถ้าเราไม่มีเวลานะครับ แต่ถ้าจะมีเวลาก็3 วันครั้งนี้จะดีที่สุดครับที่ผมเคยทำในอดีตมาครับเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ ลำลาผู้ชมครับกดไลค์ครับกดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย